สวัสดีค่ะ พบกับโบ P.ONE อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หยิบตัวหนึ่งที่เป็นตัว top สิบ นะคะ ราคาประหยัดแล้วก็คุณภาพเต็มร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น DVD สอง DIN นะคะ หรือว่า ทู DIN นะคะ Sony XAV W หกศูนย์หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของ Sony XAV W หกศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีฟังก์ชันเป็น DVD นะคะ เอ็ม พี สาม แล้วก็ USB นะคะมาให้ มี Aux นะคะ ดีไซน์อยู่ด้านหน้านะคะ มีปุ่ม volume อนอกจากตัวเครื่อง body สอง DIN ที่มาในกล่องนะคะ ก็จะมีชุดสายไฟนะคะมาให้ ชุดสายไฟนะคะ แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะคะ แล้วคู่มือนะคะทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะคะ ค่ะ จากที่ได้รับชมนะคะ DVD สอง DIN นะคะ Sony XAV W หกศูนย์หนึ่ง นะคะ อนอกจากผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Sony นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแบบผลิตภัณฑ์ Android ตรงรุ่น หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆ เกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ลำโพง Power Amp อะไรแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ P.ONE เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด เจ็ด แปด หก นะคะ หรือแวะเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ